อืมงั้นเรานะคะก็จะทำการ ถ้าจำไม่ผิดตอนเริ่มเกมเหมือนเห็นอะไรนะเฮลิคอปเตอร์อยู่ เดี๋ยวเราขอหิ้วป้าไปได้ไหมโอ้ อือหือป้าโหดร้ายที่สุด เดี๋ยวครั้งนี้เราจะไม่ไปแบบธรรมดาอีกต่อไป เพราะว่าเราค้นพบ สิ่งมหัศจรรอหันการันตีนะจ๊ะ นั่นก็คือ อ้าว จับไม่โดน อ่ะ วิน โอ้ มันจะไม่หมดก่อนใช่ไหม จับสองมือแล้วก็ไป เออทำไมเราไม่ลอย เราจับผิดด้านหรือยังไง โอเค เราจับผิดด้าน เดี๋ยวเราต้องกระโดดขึ้นไป เราต้องจับในด้านนี้ เราจะไม่ขับรถไปแล้วรถมันช้า อ่ะ อืม เอาใหม่เอาใหม่ จับ อ้าทำไมรถคันนั้นถึงพังล่ะ ช่างรถก็เถอะไปดีกว่า เออระเบิด โอเค ทีหลังเราจะไปซ่อมรถเขานะคะ ถ้าเราไม่โดนไฟช็อต ใช่ไหม เออ ไม่น่าโดนหรอก ไปดีกว่า นี่ แต่ว่าเราจะสามารถเอารถเข้ามาได้ โอ้ คือถ้ารถเขาไม่น่ารอดละ เราจะลอง แบะ รถพังได้แปลกก็เหลือเกิน เราจะดันรถ โอ้โอเค รถเขาไม่รอดแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปส่งพัสดุชิ้นต่อไป ด้วยการจับ จึ๊บ โอ้เราได้รถคันเดิมอีกแล้ว ไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะไปส่งของงั้นเราจะไปที่จุดเกิดของเราก่อนนะคะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีอะไรนะ มันจะเป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ไหม อืม จำไม่ได้ เหมือนจะมีแบบมันเป็นตัว H น่าจะเป็น มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ โอ้ วางของลงไป อืม อย่างปลอดภัย อะไร เอิ่ม ไม่ไรหรอกเยอะอยู่ รถนี้มันคล้ายกับ จับไม่โดดดิ จับ จับ อืม เอ๊ะ รถคันนั้นน่าจะขับเร็วน่าดู ว่าง โอเค ลงได้อย่างปลอด <laughs> ปลอดภัยใช่ไหม ไม่น่ามีรถมาขับชนเราหรอกมั้ง จับ โอเค ตอนนี้เราขับรถได้คล่องแคล่วขึ้นคล่องแคล่ว โอเค แต่ว่าก็ยังขับไม่ได้ดีเท่าไหร่ โอเค ไปต่อ เราจะนำของของเรา โอ๊ย ใส่ ใส่ไว้ เข้าไป ของไม่เข้า อ่ะ มา อืม อ่ะ เข้าไป เข้าไปซะ โอ้ ได้ละ โอ้ เสียงอาจจะเหมือนของพัง
มันได้หรือมันพัง
อ๋อ มันได้อยู่แล้ว เสียงขนาดนี้ มันจะไม่ได้ได้ไง เดี๋ยวเราเดินออกมาจากรถก่อน
ไม่ได้พัง
ไม่ได้พังหรอก เชื่อใจหนูได้อยู่แล้ว บอกเลยว่าลูกค้าจะร้องโอ้ตอนได้เห็นของ ไหนๆเขาก็มีรถคันนี้มาให้เราอยู่แล้วนะ จับ อ้าว เราต้องมองข้างก่อน จับ จับ โอเคได้แล้ว ถอยหลัง ถอยหลัง โอ้ เดี๋ยว ถอยไปก่อนเราถอย โอ้ ของยังอยู่ใช่ไหม อืม โอเค พอคิดว่าของยังอยู่ ไหนดูของในรถดิ โอเค ยังอยู่ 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 เราจะถอยหลังไป เราจะไม่ดูทาง นี่ไงเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนี้ เราจะไปอะไรไกลขนาดนั้น มา เราจะใช้เฮลิคอปเตอร์กัน แต่เราก็ไม่รู้วิธี อืม ชึบ ขึ้น อ้าว อ๋อ พัสดุชิ้นนั้นมันยังไม่ถูกส่ง เดี๋ยวพอเราส่งของเสร็จแล้วเราค่อยมาก็ได้ ไม่เป็นไร แต่คำเตือนคือ อย่าใช้รถคันนี้ในการส่งของ ของเราพังได้ง่ายมากเลยถ้าเกิดว่า เอ้า เราใช้รถคันนี้ในการส่ง กระโดด กระโดดเข้าไป มา เอาของมา อ่ะทำไมเราติดอ่ะ โอ้ เราไปหยิบอะไรนี่ สงสัยเราไปหยิบล้อรถอยู่ มา จัดของใหม่อีกรอบ ย่อ โอ้ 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 ของไม่เป็นไรใช่ไหม ดูเหมือนว่าของนะคะจะไม่เป็นไรเท่าไหร่ กระโดดไปดีกว่า ทำไมเราเดินช้าจัง สงสัยเราจะหนัก กระดึ๊บ อื้อหือ เรียบร้อย ของวางได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตรงไหนก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเรา คลิปนี้นะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงรอบข้างดังกว่านะคะ เนื่องจาก จะมีการทำอาหารที่แสนจะ เอิ่ม เผ็ด เนื่องจากใส่พริกไปเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราหาทางก่อน ทางเราต้องเลี้ยวไปตรงนู้นใช่ไหม โอเค ไปเถอะ เดี๋ยวเรากลับรถก่อน อืม เราเปลี่ยนรถกันดีกว่าเนาะใช่ไหมเราเปลี่ยนรถกันดีกว่า เอ้ยของอย่าเชียวโอเค ปกติดี ถ้าเราเดินไปของเราจะรอดไหม มา ของมานี่มา เราจะจับนายด้วยความทนุถนอม แล้วเราก็จะ ใช้รถคันนี้ โอ้ย สไลด์ออกมาได้ไหมโอ้แขนติดรถพอดี นี้ก็เราจะเหยียบกล่องขึ้นไปแล้วกัน เราสามารถเหยียบกล่องขึ้นไปได้ไหม อ่าแค่ขึ้นไปบนรถยังขึ้นไม่ได้เลย โอเค กระโดดไปเอา โอ้
เออไม่ไหวละ
อือโอ้โอ้โนเอาใหม่กระโดด กระโดดกระโดดไม่ขึ้น คลิปนี้ก็อาจจะหมดเวลาไปกับการกระโดดเยอะหน่อยหนึ่ง นะคะไม่เยอะหรอกใช่ไหม เออเราไม่ใช้รถแล้วเราเดินไปดีกว่า ของพังก็ช่างของเดี๋ยวเราไปกดของใหม่ได้
อืม
กล่องของเราก็อาจจะแตกนิดหน่อยนะคะ โอ้ยแขนติด เออปล่อย เอาปล่อยผิดมือโอเคมามันมัน จับ จับไว้จับไว้ด้วย ของเราเส้นทางอีกยาวไกลถึงกล่องจะดูดำคล้ำนิดหน่อย เราจะเดินไม่ให้ชนอะไรน้อยที่สุดนะคะ
แต่ว่าเราจะชนเยอะ เดินไม่ให้ชนอะไรน้อยที่สุดเพราะว่าเราจะเดินชนทุกอย่าง
อ้าวผิดทางเหรอ กลับไป
อย่างนี้ก็
ของเราจะพังก่อนหรือเปล่ากล่องมันดำแล้ว
รอดไหมเนี่ย
รอดอยู่แล้ว เอ๊ะนั่นไงที่ส่งของอยู่ตรงนู้นเองของอย่าพังนะ อย่าพังนะ พังนะขอร้อง ขอร้องของเถอะ อ้าว พังตอนถึงเนี่ยนะ แม่ เป็นของที่พังตอนถึง
โอ้ สมบัติมาขนาดนั้น ไม่น่าจะพังตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
อ้าว
มันอุตส่าห์อดทนมาจนถึง
มันถึงแล้วมันก็พังอ่ะ ข้างในนั้นมีน้ำหนึ่งแก้ว นะจ๊ะ
โอ้ มันอุตส่าห์อดทนมาจนถึงตรงนี้ ต้องใช้ความอดทนสูงขนาดไหนกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
ทำไม เราสามารถหยิบแก้วน้ำแก้วนี้ใส่ลงไปในขวดแทนได้เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาเออ ไปขึ้นเรือดีกว่า เราจะไม่ลงน้ำนะคะไม่งั้นเราอาจจะหายใจไม่ออกตายก็เป็นได้ แปะโอ ตายแล้ว
เอา
หายใจไม่ออกตาย เราต้องไปอยู่ตรงอื่นแต่ว่าเราจะ เกือบตาย เราสามารถจับปูได้ไหมไม่เป็นไรเราจับปลาดีกว่า เราจะเป็นคนดีเอาปลาไปปล่อย มันตายหรือยังเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราจะเอามันไปปล่อยอ้าวอย่าลง อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำมาโอเค
เป็นปลาด้วง
ปลามันจะไม่ตายใช่ไหมแม่แม่ดู
อือหือ
ถ้าจับปลาเนี่ยนะ
โอ้ โห
เนี่ย ฉันจะทำให้นายไปสู่อิสรภาพแต่ว่าก่อนอื่นฉันจะไปตรงเขื่อนดีกว่า ไม่งั้นนายอาจจะ มันจะดูแบบไม่ปกติถ้าเกิดว่าเราจะปล่อยตรงนี้นะ ชอบเงานก อืม ปลามันยังเป็นปลาไม่ตายอยู่โอเคบอย เอา อย่าจมเทนปลา จะไม่จมเทนปลาเอาขาขึ้นไป ขาขึ้นไป ขาขึ้นไป อย่าจมนะ เออ ตายแล้ว เอาปลาเราคาอยู่นู่น ปลาละ เออเฮ้ยฉลามก็มา โอเคมาอีกรอบ จะไม่จมน้ำ เกมนี้ถ้ามันอาจจะดูเหมือนเดินง่ายนะคะแต่ว่าความจริงนั้น มันเดินยากมากเนื่องจาก มันจะเดินเซไป เซมา ปลาไม่อยากลงเหรอ นายต้องลงไป ฉันให้ชีวิตนายอีกครั้งหนึ่งจงว่ายไปสู่อิสรภาพ นี่ปลามันขอบคุณเราอยู่ใช่ไหม มาเล่นน้ำกับปลาหน่อย สักพักจมน้ำตายโอเค มาเดี๋ยวเราไปเอาเรือบ้าง เราจะไปหาเรือกัน เรือเรือลำนั้น จะต้องไปสื่อสารกับปลาเราได้แน่ๆทุกคน ไปเราไป ไปเลยกระโดดหนึ่งครั้งโอเคเข้าเรือได้แล้ว เราจะขับเรือ จับ จับ โอ้แม่หนูขับเรือหนึ่งคัน
หนึ่งลำ
หนึ่งลำ
เรือทำไมท้องใส
อ่า
เห็นน้ำเป็นบางครั้ง
เรือน้ำเข้าไงเรือน้ำเข้า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำการเอาปลาใส่เรือไว้ โอ้ย เราจะไปปล่อยปลากัน ถึงตอนนี้มันจะอยู่ในน้ำแล้วก็ตาม มันดูท่าทางน่าจะไม่รอดใช่ไหม ดูท่า
อืม
มา เอาน้ำไปด้วย โอ้ย น้ำกิ่ง จับ จับ อืม โอเค เราจะเอาน้ำ โอ้ย ปู โอ้ ไป โอ้ย เราจะเอาน้ำไปนกนะคะ เอาน้ำไปนกให้มันอยู่ได้นานขึ้น ได้ไหมไม่รู้ อ่ะ ลองดู แต่เผื่อมันจะเป็นดีขึ้น โอเค ปล่อยน้ำไว้ในนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปจับปลา เอ้ย จับปูได้ไหม จับ ปูหาย มา ปลามา จับ แขนสั้นเกิน จับ เราต้องสไลด์ จับ ถ้าว่ายน้ำ ทืบ ทืบ ตายแล้ว อือ ปลามันจะไม่ เออ ช่างมันเถอะ เราขี่เรือไปกันดีกว่า จับ โอ้ อย่าล่วง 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 ขอร้อง ล่วงทำไม อ่า เมื่อไหร่เราจะไปทำ quest เราต่อ โอเค เราไม่สนเรือแล้ว ไม่สนปลาด้วย เราจะขี่รถคันนี้ไป ย่อ รถคันนี้มันจะต้องอนุรักษ์ของได้ดีกว่า มันเหมือนกับรถพาเที่ยว จับ จับ มันต้องปลอดภัย เออ นั่นไงที่กด ขับไป ไปจ้า โอเค ปล่อย อ่า อืม โอเค เราจะมากดของใกล้ๆนะคะ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเราไปกดตรงนั้นเราจะได้เฮลิคอปเตอร์มาขับหรือเปล่าไป ไปลองดู ไปลองดู ไปได้ อือหือ ช่างเป็นการจับ จับไว้ ขึ้น อ่า นี่ไง เราได้เฮลิคอป ให้ส่งสิ่งนี้จริงอะ แม่ ดูเขาให้ส่งของเช่นนี้
อืม
ทำมาได้
อะไรอ่ะ โอ้โห
สลบอีก
ชิว
บิวขึ้นมาเข้าไปแล้วก็สลบ มาอีกรอบหนึ่งครั้งนี้เราจะได้อะไรไปครับ มาอย่างงี้บ้าง โอเคจับ อ่าโอเค เรายังไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหมโอเคไปจ้ะ แอน แอบ ตกตึกสลบอีกรอบ
อืมน่าเห็นใจแกเนาะทุกคน
ลำบากมากเลยกับการตัวย้วยเช่นนี้ อืม เราจะเลือกของที่ไปส่งใกล้ๆขึ้น โอ้จะได้รถคันนี้มาขับ มาเอ้า มือปิว จับ เราจะยกแขนทำไมจับจับเอาไว้จับเอาไว้ก่อนโอ้ติดใต้ท้องรถ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้เป็นรถเหมือนเป็น รถในที่ยกของประมาณนี้โอ้เราขึ้นได้แล้วเราก็ร่วง ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเรา ติดคอ ยกแขน ปล่อยของไว้ใต้นั้นแล้วพอทีนี้เราก็จะทำให้ของมันดึงขึ้นมา โดยการดูวิชาอาคมนี่นะ มันจะเป็นวิชาที่ดีมากจับ จับ แล้วก็ปล่อยนะคะ นี่เห็นไหมของของของเรานั้นมันจะขึ้นมาบนรถเองโอ้ ก็ยังจะตกรถอีก ไงจับใหม่จับ ยกของขึ้นมาสูงตามความเหมาะสม อ้าวที่ส่งใกล้ๆเดี๋ยว อ่าดี ตรงมาก มันมันจะอะไรมันจะตรงขนาดนี้ โอ้ สงสัยจังเลยว่าที่เราขับรถมาเยอะขนาดนี้เนี่ยเราได้ใบขับขี่กันหรือยัง
อืม
โอ้ยชน โอ้ <laughs> รอดไหม
ดูจากเสียงแล้วเหมือนไม่รอดนะคะ
เดี๋ยวทำไมมือเราติดรถจ้ะ โอ้หลุดแล้ว วิ่งไปสู่ความว่างมันไกลโพ้น นี่ไงที่กดของด้วยตรงนู้น อืม จับโอเคเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกันตอนที่สามารถ